อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ TSMC นะออกมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับไม่ถึง 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือรีบปั่นเต็มที่นะครับก็รายได้ออกมานะครับผลประกอบการออกมารอบนี้นะก็ต้องบอกว่า ดีกว่าที่คาดไว้นะครับทั้งรายได้และก็กำไรนะครับทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของบริษัท นะครับโดยที่รายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก990พันล้านไต้หวันดอลลาร์นะฮะอันนี้มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ 2% นะครับ ปกติแล้ว TSMC จะมีรายได้มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ไม่ถึง1นะเซอร์ไพรส์ไม่เกิน1นะครับแต่รอบนี้เซอร์ไพรส์2นะครับซึ่งมากสุดในรอบ14ไตรมาสละนะครับ เติบโตขึ้นจากปีที่แล้ว 30% นะครับ Gross Margin นะ guidance เขาเคยให้ไว้ว่า Margin เนี่ยมันจะลดลงนะครับเหลือ จาก50เหลือประมาณสัก 56.5% นะครับ แต่รอบนี้ Gross Margin ออกมาจริงเนี่ย 59% นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าไส้ในนะครับมันมีการลดลงของค่าเสื่อมราคาในเครื่องจักรนะก็อาจจะมาช่วยในส่วนนี้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีการ ramp กลับขึ้นมาได้เหมือนกันนะถ้าเขามีการลงทุนเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า Margin เนี่ยมันดีขึ้นจากในฝั่งของตัว Depre ที่มันหายไปนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัว EPS นะครับอันนี้ออกมามากกว่าที่ประมาณการเอาไว้นะครับประมาณ 11% แล้วก็เติบโตขึ้น 39% นะครับ guidance ที่เขาให้ไว้นะครับใน Q4 ให้ไว้ที่รายได้เนี่ย 32.8 พันล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็มากกว่าที่คิดนะครับในส่วนของปีทั้งปีนี้นะครับเขาก็มีการปรับ guidance ขึ้นนะจากเดิมทีเนี่ยในปี 25เนี่ยเขามองว่า ภาพรวมของ revenue growth หรือว่าการเติบโตของรายได้เนี่ยจะเติบโตมากกว่า 30% นะครับแต่ของใหม่เขาให้ไว้ที่ 35% เลยนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควร แล้วก็ตัว CAPEX เนี่ย เดิมทีเขามองไว้ที่ปีนี้ทั้งหมด 40 พันล้านดอลลาร์นะครับเขาปรับเพิ่มเป็น 41 พันล้านดอลลาร์ นะครับโอเคก็ภาพรวมประมาณนี้เนาะส่วนอื่นๆนะครับ ที่รายได้ในไตรมาสนี้ที่งบออกมาค่อนข้างดีเนี่ยก็ยังมาจากตัว Advanced Node อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งรวมแล้วเนี่ยคิดเป็น 74% นะครับก็คือ3นาโนเมตร 23% 5นาโนเมตรนะครับ 37% แล้วก็7นาโนเมตร 14% นะครับ ในฝั่งของการเติบโตรายแพลตฟอร์มนะครับก็คือไตรมาสนี้หลักๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้ ramp มาจากฝั่งของ High Performance Computing นะ เพราะตัว HPC เนี่ย flat Q on Q อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจาก GB 200 ไป GB 300 นะครับ ในช่วง transition ระหว่าง Blackwell ไป Blackwell Ultra นะครับอาจจะติดตรงนี้อยู่นะครับทำให้ flat Q on Q ไปนะครับแต่ว่าที่เติบโตขึ้นมาได้เนี่ยชดเชยได้เนี่ยคือสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้โตมา 19% นะครับซึ่งค่อนข้างสอดคล้องนะครับกับงบของ Foxconn ที่ออกมา พอ Foxconn บอกว่าในช่วงกันยายนเนี่ย ตัวรายได้สมาร์ทโฟนโตขึ้นมาเยอะมากจากการที่มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งเปิดตัว flagship phone รุ่นใหม่นะครับก็เดาง่ายๆครับไม่ใช่ใครน่าจะเป็น Apple นะครับก็ตรงนี้ทำให้ตัวสมาร์ทโฟนเนี้ยมันชูขึ้นมานะครับชดเชยในฝั่งของตัว HPC ที่มัน soft ลง โอเคอันนี้เป็น TSMC นะครับก็หุ้นตอนนี้น่าจะบวกอยู่ 3% นะครับสำหรับ Pre-market ที่ตลาดนิวยอร์กนะภาพรวมดูดีนะครับ